สวัสดีครับคุณผู้ชมน้องๆด้วยนะครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยวันจันทร์แบบนี้นะครับกับรายการเปิดโลกนิทานอัจฉริยะฟันน้ำนมและแน่นอนครับพี่หมอก้องคนเดิมไม่หนีน้องๆไปไหนแน่นอนนะครับทนคิดถึงกัน1สัปดาห์ขนาดนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ครับพี่หมอก้องเนี่ยต้องบอกว่าร้อนวิชามากเพิ่งไปเรียน cooking ทำอาหารมานะครับแล้วก็เป็นเมนูอาหารคาวด้วยก็เลยจะเอามาสอนน้องๆให้ทำต่อกันพ่อคุณแม่ครับ จับตัวน้องๆไว้ก่อนนะครับเห็นผักแบบนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหน เพราะว่าหลายคนเลยนะครับหลายบ้านเลยเห็นผักแล้วว่าโหเบือนหน้าหนีตลอดวันนี้ครับ จะเป็นเมนูที่น้องๆรับประทานได้อย่างอร่อยแน่ๆนะครับกับเมนูผักโขมนี่แหละครับจะเอามาทำอะไรกันนะฮะ น้องครับ ผักโขมนะครับสระโอขอไข่แล้วก็มอม้านะครับอ่านว่าผักโขมไม่ใช่ผักขมนะครับ น้องๆอย่าอ่านผิดนะต่อไปต้องเปลี่ยนผักโขมตลอดนะครับวันนี้จะเป็นเมนูผักโขมผัดกับเนยแล้วก็ใส่เป็นไส้กรอกหรือว่าเป็นแฮมก็แล้วแต่ใครชอบเลยครับมาดูส่วนประกอบกันดีกว่านะครับก็เริ่มต้นที่ จะเป็นแฮมหรือไส้กรอกก็ได้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็เอามาหั่นหรือจะหั่นเป็นรูปตกแต่งเป็นตุ๊กตาสวยงามยังไงก็ได้ครับแล้วก็ต้องมีเนยจืดครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะครับสองอย่างนี้แล้วแต่ว่าใครชอบเค็มหรือว่าหวานมากน้อยยังไงก็ทำได้แล้วก็พระเอกของเราในวันนี้ก็คือตัวผักโขมนี่เองครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็เอาผักโขมที่เอาไปล้างจนสะอาดแล้วเนี่ยมาหั่นก่อนผักโขมเนี่ยภาษาอังกฤษเขาก็อ่านว่า spinach ครับ S P I N A C H spinach แปลว่าผักโขมนะครับการที่จะเอามาทำเป็นกับข้าวก็เรียกว่า cooking C O O K I N G cooking ครับแปลว่าการทำอาหารนะครับเอาละหั่นให้เล็กๆหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าน้องๆเป็นคนรับประทานกันนะครับ เอาละประมาณนี้พอก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหั่นผักแล้วไส้กรอกอ้าวไส้กรอกจะไม่สอนศัพท์คำนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับไส้กรอกภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า sausage sausage S A U S A G E sausage แปลว่าไส้กรอกนะครับแล้วก็เนยด้วยเนยก็คือ butter B U T T E R butter แปลว่าเนยครับขั้นตอนแรกหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วก็ตั้งกระทะเลยครับให้มีความร้อนนะครับ เอาล่ะตั้งสักแป๊บหนึ่ง หลังจากที่กระทะร้อนแล้วเราก็ตักเอาเจ้าเนยจืดเนี่ยใส่ลงไปนะครับเราจะใช้เนยแทนน้ำมันนะครับเพราะว่ากลิ่นของมันจะหอมแล้วก็น่ารับประทานมากกว่าเมนูผักอาจจะเป็นเมนูที่ยากสำหรับน้องๆรับประทานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามล่อใจครับคุณพ่อคุณแม่ให้เขาอยากรับประทานอาจจะด้วยกลิ่นด้วยหน้าตาด้วยสีสันนะครับอย่างไส้กรอกที่เราเอามาทำในวันนี้เป็นแฮมนะครับก็อาจจะทำเป็นรูปร่างที่มันเป็นตัวการ์ตูนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มสีสันตอนการตกแต่งจานอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขา อยากที่จะรับประทานและที่สำคัญคือรสชาติครับจะต้องถูกปากเขาด้วย ตอนนี้กระทะร้อนแล้ว ตักเนยจืดใส่ลงไปเลย อีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้เนยเนี่ยละลายเข้ากันให้ดีนะครับ ให้มันละลายให้หมดก่อน พอละลายเสร็จแล้วตัวแฮมที่ผมเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับขออนุญาตทำให้มันสุกอีกนิดนึงแล้วกัน ใส่ลงไปเลยครับ หมดเลยก็ได้ ที่ต้องระวังอีกทีนึงนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือตอนที่น้องๆเขาจะรับประทานเนี่ยอย่าให้เขาเคี่ยผักโขมของผมออกหมดแล้วกินแต่แฮมนะครับ เอาพอให้มันสุกเหลืองนิดนึงนะครับเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ จะปรุงรส ด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ ใส่ไปอย่างละนิดหน่อยพอ เกลือนิดเดียวนะครับ เกลือเนี่ยจะทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยเข้ากันได้ดีนะครับ เอาละ โอเคกลิ่นมาแล้วครับทั้งกลิ่นแฮมทั้งกลิ่น เนยเลยครับแล้วเราก็จัดการใส่พระเอกของเราในวันนี้คือตัวผักโขมลงไปครับ เป็นไงครับดูง่ายไหม ไม่ยากนะครับคุณพ่อคุณแม่ทำเมนูนี้เป็นเมนูอาหารค่ำเลยครับ กลิ่นหอมมาก เอาละ พอแล้ว เท่านี้เองครับปิดไฟได้เลยครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดพันมากเกินไปผักก็จะสลดไม่น่ากินนะครับ เอาละ เรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือคือการตกแต่งจานให้น่ารับประทานนะครับ นี่ไงครับคุณพ่อคุณแม่การตกแต่งจานที่จะทำให้น้องๆเนี่ยน่าจะมีความสนใจแล้วก็มีความอุ๊ยน่ากินจังเลยแล้วก็หันมารับประทานผักได้มากขึ้นอยู่ที่การตกแต่งให้น่ารักแบบนี้ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกด Subscribe ยังกดก่อนนะเนี่ยกดก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนกดก่อน Subscribe นี่ไงกดแล้ว